อันนี้ Facebook ของผมนะครับ มีอะไรติดต่อมาได้ มีอะไรแนะนำติดต่อเข้ามาเลย
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เป็นการซ่อมแซมเมรุแล้วก็ต่อเติมนะฮะ นี่นะครับมาดู นี่สูงขึ้นไหมล่ะ นี่ปล่องเมรุสูงขึ้นยังมีอีกบ้องหนึ่ง เดี๋ยวใส่หมดเลยสัตว์ เดี๋ยวอีกบ้องหนึ่งไปไหนวะนี่ไง นี่ หลายคนนะบอกว่า ปล่องต้องสูงนะฮะถึงจะดูด นี่จานนี่จัดให้เลยไง นี่อย่างสูงอะประมาณเมตรครึ่งนะฮะ นี่ถ้าใส่ ดินก็จะ สูง นี่ แล้วมึงจะเอาสูงกว่านี้อีกนะ จะเอาสูงกว่านี้เหรอ เดี๋ยวต่อเติมขึ้นไปบนฟ้านู่นเลยเดี๋ยวเอาไปทิ่มดวงจันทร์แม่งเลย นี่ ไงอะสูงพอไหมล่ะมึง อันนี้ก็จะทำไอ้อันนั้นอยู่อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้หลังคาเมนอะไรสักอย่างหลังคาป่อง นี่ กำลังเผาอยู่ ผมทำไม่เป็นฮะ ข้อมือใหม่ นี่ก็ถ่าน ก็เอาไว้เผานี่เลยฮะ ปึ๊บเข้าให้ เฮ้ยอันนี้เริ่มหลุดลุ่ยแล้วว่ะ นี่ต้องต่อเติมละ หมึบเข้าให้ นี่เขาเรียกว่าจำสดครับพี่น้อง ปื๊ดปื๊ด เฮ้ยทำไมไม่ได้ปะ ช่างมันเอาแค่นี้กัน ช่างแสงแค่นี้กัน กระรอกครับท่านผู้ชมกระรอก เห็นไหม กระรอกกระรอก ช่างมันอย่าไปสนฮะ เราก็มาทำอันนี้ต่อ เดี๋ยวรอถ่านเติมถ่านไปเมื่อกี้เดี๋ยวรอมันแดงก่อน เดี๋ยวจะเผาอันนี้ละ โอเค พักเบรกไว้สักครู่นะฮะ นะครับตอนนี้ก็ปรับปรุงเมน ได้ประมาณ 60% แล้วนะฮะ ดูอันนี้ก็ทดสอบระบบดูดควันนะฮะ ก็ดูดดีเลยทีเดียว นี่ครับ ควันไม่ทะลัก ออกมาเลยนะฮะ ถ้าเปิดนี่จะทะลักออกมาโคตรเยอะ แต่ปิดปุ๊บปึ๊บดูดทันที นี่ฮะ แล้วก็ขึ้นบนนู้นเลย นี่ ใครขอให้ทำหลังคาปล่องนะครับฟังไว้ผมไม่ทำแล้วไอ้เหี้ยทำยากชิบหายเลย ผมไม่ทำนะฮะ นี่โคตรดูดควัน สุดแจ่บ เฮ้ยควันเยอะว่ะ นี่ฮะ นี่จะเป็นระบบดูดควันคร่าวๆนะฮะ เป็นประมาณนี้เลย ไหนลองทำให้อันนี้ให้มันติดแป๊บนึง รู้สึกว่าเตามันไม่ค่อยดูดนะฮะ เวลา ทำปล่องสูงๆอ่ะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดูดไงไม่รู้อ่ะ ผมจะลองจุดดูดูควันเขาเยอะ ติดแล้วครับติดแล้ว น่ะมันไม่ติดว่ะ รู้สึกว่าเตามันไม่ค่อยดูดนะฮะ แก้ไงดี ลองแนะนำกันมานะครับมันแก้ไงดีเนี่ย เตามันสูงนะมันสูงแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดูดยังไงไม่รู้อ่ะ แก้ไงดีเนี่ยโอ้ยดูมันไม่ดูดอ่ะ ดูควันอย่างเดียวเลย นี่ฮะ ควันมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย เฮ้ย ไฟติดแล้วว่ะ เฮ้ย ดูดแล้ว ดูดแล้ว มันเกิดจากอะไรวะ ไม่ค่อยไหม้ เปิดแล้วก็ดับ เป็นอย่างไรเนี่ย ใครรู้วิธีแก้ของ หรือว่าผมทำมันสูงเกิน ทำให้มันไม่ค่อยดูด ไหนบอกว่าทำเตาสูงๆมันดูดไง อะไรวะ ไม่ใช่แล้ว ที่ทำต่ำ ต่ำต่ำแม่งโคตรดูดดีเลย ทำสูงแล้วแม่งดูดไม่ค่อยได้ เกินไป แก้ไงดีเนี่ย ขอผู้เชี่ยวชาญทีดิ ได้แค่เนี้ย ลูกแฮงกับบรรลุเป็นควัน มันสูงเกินเนาะ เมตรปลายก่อน เมตรเกิ่ง เกือบ 2 เมตร เมตร 70 อะ ประมาณเนี้ย สูงขนาด แล้วมันบ่ค่อยดูดเนี่ย ประเดี๋ยวเนี่ย พอปิดเตาแล้วแม่งดูด เนี่ยมันบ่ดูดดีเท่าแต่ก่อน ตอนที่มันสั้นประมาณว่าอย่าง พอต่อขึ้นไปสูง บ่ค่อยดูดเท่าไหร่เฮ้ย ขอคนแก้หน่อยนะฮะ ไฟ มันก็ติดอยู่ มันก็ติดอยู่ ก็ดีอยู่ แล้วมันเป็นควันนะครับ มันบ่ค่อยติดไฟ เป็นจะได้ล้ำเหลือ ควันเริ่มไม่ออกละ น่าจะติดดีแล้วมั้ง เพราะว่าไม้ผมอาจจะ ไม้ก็แห้งนะ แห้งปอแฮปอดีเนี่ย มาแห้งล้ำเหลือ หมอกจุ่มๆ น้อยหนึ่ง แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลหลัก โอ้ แล้วนะ ติดดีแล้วหั้น มันก็ให้ตังล่างหั้นมีขี้เถ้านักตะกี้นี่ ดังตั้งแต่กระเจ้าอะ ขี้เถ้าบ่ได้เขี่ยออก มันมีหลายปัจจัยนะฮะ ไหนลองวิเคราะห์ดิ อาจจะเป็นเพราะเตาสูงอีก เห็นว่าป่องมันสูงอีก เตาสูงอีกเหรอ ได้แค่นี้ สำหรับคลิปนี้นะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แนะนำกันมาได้นะครับ ปรับแก้ปรับปรุงตรงไหนนะ โอเค ปิดไว้ละ